ฮัลโหล lifestyle by somsa แชร์เดียบรรเจิดเกิดขึ้นทุกวันสร้างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ มาวันนี้นะคะ มาวันนี้ช่างซ่าจะพามาเอาเอวเข้านะคะ เอวอันนี้ ยี่สิบสี่ยี่ยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ด เอวเอวของลูกค้าเราอยู่กระโปรงสไตล์นี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ สไตล์เกตนะคะ แต่ทีนี้เราอยากเอาสะโพกเข้ากับเอาเอวเข้าข้างละนิ้วทำยังไงนะคะ มาช่างซ่าจะพาทำนะคะ ดี ไอ วาย ให้ลูกค้านะคะ อ่ากระโปรงทรงสไตล์เนี้ยค่ะ สไตล์ T-skirt เนี้ยค่ะ เอวลูกค้าอยู่ที่ยี่สิบห้านะคะ มันเตลิดไปยี่สิบเจ็ดมาค่ะ จะพาทำ ดี ไอ วาย นะคะ lifestyle by somsa แชร์เดียบรรเจิดเกิดขึ้นทุกวันช่างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ มาเริ่มแรกเราเอาเอาตรงข้างๆนี้นะคะ เห็นไหมเนี่ยรอยต่อ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เนี่ย ตรงข้างๆนะคะ ริมมันจะมีสองฝั่ง ฝั่งนี้ฝั่งซิปเราไม่ยุ่ง เราไม่ยุ่งข้างหนึ่งค่ะ เพราะว่าข้างละนิ้วไม่ถือว่าเยอะไปค่ะ นะทีนี้เรามา มันเป็นเกล็ดอย่างนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ เป็นเกล็ดอย่างนี้ใช่ไหมคะ เนี่ยเกล็ดเกล็ดเดิมของเขาจะเป็นอย่างนี้ แต่ทีนี้เราเอามาเกล็ด เกล็ดที่อยู่ตรงข้างๆนะคะ ซ้ายขวาอย่างละเกล็ดนะคะ ทีนี้เราจะมาเอาข้างละนิ้วเข้า เห็นไหมคะที่เราโน้ตไว้นิ้วหนึ่งอยู่ตรงไหน เนี่ยค่ะ แล้วเราก็เลื่อนไอ้นิ้วหนึ่งนี่แหละ มาโค้งไว้ค่ะ มาโค้งไว้มาที่เดิม เนี่ยค่ะ เอามาตรงรอยเย็บเดิมนะคะ เย็บทับ ถ้าเอ่อแกะอันนี้ออกก่อน บึ๊บนี่ เย็บเกล็ดคืนค่ะ เย็บเกล็ดคืน นิ้วหนึ่งรอยรอยเดิมนะคะรอยเดิมที่ที่เขาเย็บอะค่ะ รอยเดิมที่ที่โดนที่เย็บไปอะค่ะ สีเดียวกันเลยมองไม่เห็นเลย มันอยู่ให้มันตรงกันนะคะกับเกล็ดเกล็ดเกล็ดเก่า เนี่ยค่ะบึ๊บ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เราเราขย้อนกีบเกล็ดให้ลูกค้า แล้วเราก็ไปรีดลงนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ แล้วทีนี้ก็มาฝั่งนี้อีก เหมือนเหมือนกันนะคะ ข้างละนิ้ว อ่าดู ข้างละนิ้วนะคะ อันนี้คือล็อกเกล็ดเดิมที่ออก ทีนี้เราก็มาดูว่าเนี่ยนิ้วหนึ่งที่เราจะต้องเอาเข้า เอาเกล็ดมาที่นิ้วหนึ่งค่ะ นับจากจุดเดิมที่เราแกะออกนะคะ ให้ได้นิ้วหนึ่ง แล้วก็มาทำคือเกล็ดใหม่แต่เพิ่มเนื้อผ้าเข้าไปอะค่ะ เกล็ดใหม่แต่เพิ่มเก็บเกล็ดเก่านี่แหละ แต่ว่าเพิ่มเนื้อผ้าเข้าไปอะค่ะ ดูนะคะว่าระยะห่างห่างกับของเพื่อนเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเกล็ดใหม่แต่เพิ่มไอ้นี้นะคะ เนี่ยค่ะ เกล็ดใหม่แต่เพิ่ม แต่เพิ่มเนื้อผ้าค่ะ บุ๊บ เห็นไหมคะ เราเอาเข้า แล้วเราก็ไปรีดเกล็ดลงให้เหมือนเพื่อนนะคะ ให้กลมกลืนไปกับเพื่อน เมื่อกี้เราขยับเข้าซ้ายขวาอย่างละนิ้วอะค่ะ ขยับเกล็ดเสร็จแล้ว ก็มาหยิบตัวนี้ขึ้นมานะคะ ข้างละนิ้ว เอวแล้วนะทีเนี้ย ปึ๊บ เนี่ยค่ะ ตัดออก แล้วก็กางออกอย่างนี้นะคะ เอว ที่เราเอาเข้าเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ก็ไล่ไล่ไล่ผ้าให้ให้ไปตามที่ที่ที่เขาหันไปทางเดียวกันนะคะ ผ้าสอ่าสองเส้นที่เราเอาเพิ่มเพิ่มเนื้อเข้าไปเนี่ย ให้ไปทางเดิมของเขานะคะ เย็บลบไปทางของเขาก่อน มันจะได้เย็บง่ายๆค่ะ บึ๊บนี่ พอเสร็จแล้วเราก็มา เย็บติดค่ะ คือรอยเดิมเย็บยังไงเราก็เย็บตามอะค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ เย็บติด เย็บตามรอยเดิมนะคะ พยายามก๊อปปี้ ก๊อปปี้ให้คล้ายๆกับของเดิมอะค่ะ เนี่ย เนี่ยค่ะ เราก็ไปวัดดูว่าเราได้ยี่ยี่สิบยี่สี่ยี่ห้าให้ลูกค้าไหมเนี่ยค่ะ พอเราเย็บข้างหลังแล้วข้างหน้าเราก็มาเย็บทีเนี้ยนี่เห็นไหมคะ วิธีเอาเอาทีสเกิร์ตเข้าแบบเกล็ดนะคะ ก็จะเป็นสไตล์เนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ เราก็เย็บเส้นเส้นคืน บึ๊บ ก่อนส่งงานลูกค้าเนี่ยค่ะ แล้วเราก็ไปรีดลงนะคะ เส้นใหม่ยังพองอยู่ เนี่ยค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ ทั้งนั้นทั้งนี้เราไอ้ตรงเนี้ย ที่เราเพิ่มเนื้อผ้าเข้าไปมันยังจะพองนะคะ ให้เราไปรีดลงนะคะ รีดลง เนี่ยค่ะ เอวก็จะเหมือนเดิมค่ะ เนี่ยค่ะ ข้างใน เนี่ยค่ะ ทีสเกิร์ต ของลูกค้าค่ะ เรียบร้อย นี่นะคะ วิธี อ่า วิธีอ่า วิธีเข้าเอวของ อ่า ของกระโปรงเกล็ดนะคะ คือแกะเกล็ดออกข้างๆ ข้างที่ไม่ใช่ซิปนะคะ ซ้ายขวา เอาเกล็ดซ้ายเกล็ดขวานะคะ เราจะเอาเข้ากี่นิ้วเราก็ขยับซ้ายนิ้วหนึ่งขวานิ้วหนึ่งแล้วก็เย็บเป็นเส้นตามเดิม original ที่เราเลาะออกมานะคะ แล้วก็ประกอบคืนให้เหมือนเดิมเนี่ย เทคนิคการ เอาผ้าเก็บเข้านะคะ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งนะคะ มีอีกแบบหนึ่ง อันนี้นะคะ อันนี้คือทำไปแล้วแต่ว่ามาแนะแนวให้ให้แฟนคลับเห็นนะคะว่าถ้าสมมุติว่า ถ้าสมมุติว่าอ่าหน้าอก หย่อนมากไปเปิดกว้างมากไปแต่ไม่ต้องการแต่ไม่ต้องการจะตัดไอ้ส่วนนี้ออกหรือเอาผ้ามาแปะเราจะมาเอาข้างเข้านะคะเอาตรงนี้เข้านะคะเนี่ยหยิบตรงคอเนี่ยค่ะ หยิบตรงคอสมมุติว่าโมเดลเรามา จับดูว่ากี่นิ้วแล้วก็โน้ตไว้แล้วเสร็จแล้วเราก็ มาตัดนะคะตัดเฉลียงนะคะอย่าตัดตรงนี่เห็นไหมคะ อันนี้ช่างซ่าต้องไปโค้งริมที่ช่างซ่าตัดออก เนี่ยค่ะ หยิบดูว่ามันลึกลงไปกี่นิ้วเราก็หยิบขึ้นแล้วก็ เย็บเป็นเฉลียงแหลมๆลงมาที่แขนนะคะเพราะว่าแขนเขาพอดีแล้วช่วงรักแร้อย่าไปยุ่งนะคะ ก็คือเราจะเอาแต่ดึงคอขึ้นนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย ช่างซ่าจะ เย็บส่วนนี้ประมาณสองนิ้วแล้วก็เฉลี่ยมมาทาง มาทางต้นแขนหน่อยนึงค่ะ แล้วก็ตัดไอ้ที่เราเอาออกนิ้วหนึ่งออกเนี่ยแหละค่ะวิธี วิธีทำให้ ชุด ชุดของเราไม่ไม่โป๊จนเกินไปนะคะแก้วิธีอกโชว์เยอะอะค่ะแต่รูปทรงเขาสวยแล้วค่ะ แล้วก็มีอีกสไตล์หนึ่งนะคะอันนี้ช่างซ่าทำไปแล้วแหละแต่ช่างซ่าจะรีวิวงานให้ดูค่ะ เนี่ยอันนี้ก็เหมือนกันอกแบะ ก็คือลักษณะเคสตัวนี้ เหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นอ่าเดี๋ยวช่างซ่าจะไปโพงนั่นเนี่ยช่างซ่ารื้อของเขา เนี่ยเห็นไหมคะมันจะเป็นอย่างนี้ เราก็รื้อออกมา รื้อออกมาไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นซับนะคะให้ให้ไปม้วนเก็บไว้ข้างในค่ะให้ไปม้วนอยู่ข้างในนะคะแล้วก็ตัดออกเนี่ยค่ะมันจะมีเปิดซับขึ้นมาแล้วมันก็จะเป็น มันจะเป็นตัวเนี้ยแทรกเข้าไปในผ้าทีนี้เราจะออกเท่าไหร่เราก็แหย่เข้าไป ก็คือเวลานั้นเย็บคืนเย็บข้างในตัดข้างในอะค่ะเสร็จแล้วก็ออกคืนผ้าให้เหมือนเดิมเนี่ยค่ะ คอ เนี่ยค่ะอย่างตัวเนี้ย ตัวนี้คือตัวนี้นะคะเนี่ย เนี่ยก็แค่ปลายนะคะแค่ปลายตรงเนี้ย เนี่ยเห็นไหมคะ เดี๋ยวช่างซ่าแกะให้ดู เนี่ยค่ะเดี๋ยวเมื่อกี้ช่างซ่าเก็บงานเกือบจะไปโค้งริมเสร็จแล้ว ก็ก็จะสไตล์เหมือนกันค่ะอันนี้ไม่มีซับอันนี้มีซับแต่มีซับก็จะเป็นอย่างนี้นะคะแกะออกมา แกะออกมาบึ๊บนี่ เนี่ยเห็นไหมคะ นี่ แกะออกมานะคะ แกะออกให้กว้างเลยก็ได้ แต่นี่ช่างซ่าให้ดูวิธีช่างซ่าทำ คืออันเนี้ยมันจะมาเย็บจากด้านในเนี้ยค่ะ เห็นไหม เห็นไหมคะ เนี่ย ช่างซ่าจะตัดออกเนี่ยค่ะ นี่คือส่วนอันนี้ เนี่ยค่ะ จะตัดในลักษณะเฉลียงนะคะ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยแต่ช่วงนี้จะอยู่เหมือนเดิม คือถ้าตรงเนี้ยศูนย์ไปก็คือเราต้องยกไหล่ขึ้นไปอีกอะค่ะ ยกยกรักแร้ขึ้นไปอีก เนี่ย แต่ ลูกค้าเราต้องการแค่ แค่ไอเนี้ยมันลงมาแบะ คือเราหยิบดูอะค่ะ ว่าโมเดลเราอยู่ระดับไหนพอดี ถ้าข้างละนิ้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ อันนี้ช่างซ่ามาโชว์วิธีทำให้ดูนะคะ วิธีเก็บอ่าไม่ให้หน้าอกบานนะคะ เนี่ย แล้วก็พอนั่นพอเย็บเสร็จแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ เห็นไหม แล้วเราก็มาเย็บอ่ารอยเดิมที่เราลอกออกเนี่ยคืนแล้วก็ไปโพ้งอะค่ะ มันก็จะเป็นสไตล์นี้เหมือนเดิมค่ะ เหมือน original ของเขาอะค่ะ แต่ช่างซ่าก็ไปตัดแล้วเดี๋ยวรอโพ้งตรงนี้นะคะ นี่แหละค่ะวิธี วิธีแก้ไขเสื้อผ้าให้ลูกค้านะคะ ไอเดียมันเจิดเกิดขึ้นทุกวันสร้างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ ขอบคุณมากมาย see you next to see you next clip นะคะ